สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ มาชมการลอกสีรถยนต์นะครับของ ช่างหลุดนะครับผมนะฮะ คันนี้เป็นเป็นปีสิบสองนะครับผมเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ มาดูกันเลยนะครับผมก็ไม่มีชนนะครับคันนี้เดิมๆนะครับขาวจั๊วะเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับก็ ด้านหลังด้านข้างนะครับ นี้เราก็อยู่กับช่างหลุดนะครับวันนี้มากัน แปดสิบกิโลนะครับผมเพื่อมาลอกสีโดยตรง นะครับ ก็ นะครับ เพิ่นลอกไปเพิ่นลอกไป บรรยากาศก็อยู่นี่แหละครับผมบ้านช่างแนบนะครับผมครับผมนะครับ ไปกันนะครับ นะครับตัวถังรถเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ที่สวยกันเลยนะครับ ดูแต่ข้างหลังยังมีฟองน้ำอยู่เลยนะครับ นะครับ เดิมไม่เดิมนะฮะดูได้เลยนะครับ ดูเลยครับ
ไม่เขาก็เลี้ยวไม่เอา
นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม